รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการศึก สิบสอง ราศีศึกนี้ศึกเดียวที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดี
รู้ในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน
เย้ นั่นแน่อะไรอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 เพื่อ
รู้ไหมว่าใครมา ฉันก็ต้องแบบว่าซ้อมนิดนึงวันนี้อภิจะมาทวงบัลลังก์
เออบัลลังก์อะไร
เพราะว่าเราเนี่ยก็มือตบอันดับหนึ่งเหมือนกัน
ของแกมันตบในละคร
พวกเขาไม่เคยมารายการเราเลยนะนี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาจะมา
ระดับชาติด้วย
ระดับชาติ
อ่ะไปพบกับพวกเขาเลยดีกว่านะครับสิบสองท่านสิบสองราศี
ท่านด้วยไม่เคยมาเลยพี่หน่องแล้วก็พี่กิฟต์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ก็ต้องขอบคุณก่อนเลยนะทำให้ประเทศชาติมีชื่อเสียงนะครับเพราะว่ากว่าจะซื้อถ้วยซื้อเหรียญมาแต่ละอัน
โอ้ย เราไม่ได้ซื้อ
ได้มาด้วยหน้าตาเลยมาด้วยหน้าตาเลย
ได้มาด้วยหน้าตาเอาอะไรมาพูด โอ้
เก่งไม่มากแต่หน้าตาดีมากจะมีลูก
กำลังจะมีลูกเออ
กัปตันกิฟต์แม่ก็ไม่เคยมารายการเราเหมือนกันครั้งแรก
ไม่เคยเลยใช่ไหม
อุ้ยเปิดซิงเลยเหรอคะ
โอ้โห
เบิ้ลแล้วก็กรีนด้วยไม่เคยมารายการเราเลย
ไม่เคย
เราสองคนก็ปรึกษากันมาทั้งคืนว่าเออ
ขนาดนั้น
อ๋อใช่ใช่ใช่
อ๋อไม่ได้อยู่ด้วยกันขอโทษ
ค
รั้งแรกครั้งแรก
แฟนเขาดุนะ
แฟนดุเหรอ
รอแฟนดุเหรอ
ใช่เหมือนมีไปนั้นไปกินคาเฟ่แล้วมีผู้ชายมาลวนลามเหมือนต่อยตาแตกเลยอะ
แฟนใคร
ของกรีนหรือของเบิ้ล
ไม่ดุ
เต้าข่าวใช่ไหมเต้าข่าว
เต้าแล้วเมื่อกี้ทุกคนจับซีเรียสเลยแบบเอ้ยทำไงดีคิดไม่
ไม่ทันขอโทษไม่ทัน
ซีเรียสเลย
มาครั้งแรกครับ
มาครั้งแรก
แล้วปกติดูดวงบ่อยไหมเช็คดวงบ่อยไหม
ดูครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบดูที่บ้านดูด้วยกันเองห้าหกคนทีมงานอะไรอย่างเงี้ยฮะส่วนใหญ่ก็จะผมเขาจะเป็นแม่แบบว่าส่วนใหญ่ก็ป๊อกแปดป๊อกเก้าบ้าง
ดูดวงอันนั้นไม่ได้ดูดวงอันนั้นเรียกเช็คมาตรฐานเงิน
ทีมชาติมาทั้งทีต้องให้เราแบบมาสอนวันนี้เราพวกพวกเราเนี่ยแต่งตัวมาพร้อมเลยนะ
แต่ยังอยู่ใช่ไหมยังอยู่ในทีมชาติไหมยังไม่ได้ออก
ก็ยังแบบว่าซ้อมให้น้องๆค่ะ
ซ้อมให้น้องๆ
ไม่ได้เล่นแล้ว
อ๋อแต่ไม่เล่นแล้ววางมือเลยเหรอ
ปีนี้จะเน้นให้เด็กๆขึ้นมาเล่นทั้งหมดค่ะ
อ๋อหกขวบเล่นได้ไหมหกขวบ
เล่นได้ค่ะได้เป็นแล้วค่ะ
เข้าทีมชาติ
พิธีกรเล่นอย่างนี้ดีแล้วเวลาเล่นวอลเลย์ได้รู้ว่าตีใส่คนไหนแรงเท่าไหร่
ตั้งแต่เกิดมาหนูไม่เคยตบคนจริงๆตบคนจริงๆเลยหนูตบแต่ลูก
เดี๋ยวเดี๋ยว
มา
เทปแรกเทปแรก
มา มาทางนี้ดีกว่า
ลูกนี้มันไม่ใช่ลูกมาตรฐานนะคะ
มันจะ
ถ้าลูกแข่งอ่ะมันจะไม่เจ็บแต่ถ้าลูกเนี้ย
เจ็บมาก
ไม่เจ็บก็ตายมีสอง
เฮ้ย
เอาแค่พิการพอ
จริงๆอันนี้อันตรายใช่ไหมอ่ะงั้นเอาลูกนี้เอาลูกนี้เลย
หนึ่งสองสามน้องเร็ว
เฮ้ยแต่ได้นั้นสั่นหมดแล้วนะ
เดี๋ยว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 เป็นทีมชาติจริงด้วย
คือถ้าเราเซตไว้ตรงนี้วิถีบอลมันจะไปนู่นไปถึงนู่นเบา
อ๋อ
ถ้าเราเซตไปข้างหน้าแล้วมันจะมีแรงบวกที่พุ่ง
เวลาเรากระโดดตบ
ใช่
ทีมชาติทีมชาติ
น้องโยนเองเลยนะ
เดินเดินเอง
จะแรงกว่า
เอา
ยืนสองคนยืนสองคนเลย
ช่วยกัน
ถึงมือตลอดทุกเรื่อง
ไปครับ
หลอดไฟ
ช็อตแตก
Mission complete
นี่นี่นี่จริงๆเบาๆนะนี่เขา save แรงให้นะเอออ่ะขอบคุณมาก
อ่ะวันนี้เรามาเช็คดวงกันดีกว่าว่าดวงใครจะเป็นยังไงบ้างเพราะฉะนั้นประจำที่
เชิญเปิดศึกกันเลยดีกว่า
มาเลยอาจารย์
เปิดศึกข้อที่หนึ่ง
ราศีใดในช่วงนี้มือขึ้นจับอะไรก็รวย
ชัยโย ชัยโย ชัยโยดีใจจังเลย นับตังไม่ไหวไหลมาเทมา
พูดถึงเนี่ยเราเชื่อว่าเรื่องการดูดวงผู้หญิงคนนี้นะเขาต้องแบบว่าเช็คดวงบ่อยๆแน่ๆ
เออมาชูเลยครับ
ราศี
พิจิกค่ะ
พี่ดาด้า
พี่ดาด้า
เอาตรรกะอะไรมาคิดว่าเป็นพี่ดาด้า
คือเห็นว่าพี่ดาด้าแบบงานเยอะมากช่วงนี้ค่ะแล้วก็คือคุณแม่หนูเป็น เอฟ ซี หนูก็เลยหนูก็ดูตลอดด้วยอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยจะรู้
อ๋อคุณแม่ชอบพี่ดาด้าเหรอ
มาก
คุณแม่เขารสนิยมดีค่ะ
ถูกต้อง
ก็ดูจากว่าพี่ด้างานเยอะก็เลยแบบว่าเออข้อนี้ตอบพี่ด้าแล้วกัน
ใช่รู้สึกว่าแบบเออพี่ด้าน่าจะจับอะไรก็เป็นทองหมดเลย
แต่สอนรามตอบว่า ราศีธนูเขาเอง
อ่าอ้าวทำไมถึงเป็นตัวเอง
ดูจากปกติแล้วแบงค์แสดงลิเกใช่ไหมครับแต่ตอนนี้พอมาเปิด ร้านบุฟเฟ่ก็ดีลูกค้าดี
อ๋อเขาเปิดชาบูอะไรนั่นไง
ใช่ใช่ครับก็เลยคิดว่าปีนี้มั่นใจว่าราศีธนูเนี่ยเป็นหนึ่งในราศีที่มาแรงครับ
มาจากการที่เราไปเช็คดวงของตัวเองด้วยปะ
ก็ด้วยครับแล้วก็ปีนี้ก็แบบมูเยอะมากๆเลยครับ
มือไปทำอะไรมามือขวา
อ๋อไป
อันนั้นคืออะไร
แดงๆอ่ะ
คืออะไร
สักดอกพิกุลครับ
แล้วคืออะไร
นี่ก็ทำเหรอเฮ้ย
พิษณุโลก
ใช่
อ้าวที่เดียวกันเหรอ
เฮ้ย
คือยังไงอะแล้วแต่ละคนมัน
ยังไงวะ
เหมือนกันเหรออย่างคอนฟอล่าอ่ะคือเป็นแบบ
เป็นดอกพิกุล
คืออะไร
คนจีนชื่อว่าดอกพิกุลเหมือนเป็นเงินทองอะไรเงี้ยได้เงินเป็นก้อนเป็นกอบเป็นกำ
อ๋อกินอ่ะ
เก็บเงินเหรอเรื่องเงินเหรอ
วาสนาค่ะ
ก็คือให้มันขึ้นตรงนั้น
ใช่ต่อเส้นวาสนาขึ้นไป
อ๋อแล้วแล้วมันจะลบไหม
ไม่ไม่ลบค่ะแต่ว่ามันก็จะมีจางบ้างนี่กินไปเติมมารอบที่สองที่สาม
อ๋อแล้วแล้วคิดดูเวลาเล่นละครอ่ะ หยุดนะแล้วแม่ก็งงมือเธอไปโดนอะไรมา
จริงป้าไม่มีใครไม่เคยเห็นเลยตอนเวลากิน insert โทรศัพท์ insert จับมือไม่มีใครเห็นจะเกี่ยวว่าไม่เห็นหรอคะหนูไปสักมือมา
เออ
โอ้ฮะไหนอะ
จริงเนี่ย
จริง
เวอร์
จริง
แล้วตั้งแต่ทำมาแล้วดวงเปลี่ยนไหม
มันมันอาจจะเปลี่ยนแปลงโดยที่เราดีแล้วดีขึ้น
ทำมาตั้งนานแล้ว
อันนี้คือทำมากี่ปีแล้ว
สามปีแล้ว
สามปีของของของหนูล่ะ
ยังไม่ถึงปีครับ
ยังไม่ถึงปีอ่ะมาถึงคำสามราศีสิงห์
กรีน
ทำไมถึงเป็นกรีน
เขาสักมือค่ะก็คือหมายถึงว่าแบบหนูก็รู้สึกว่าแบบพอเขาบอกว่าสักมาสามปีแล้วก็ดู make sense เพราะว่าเขาเป็นฟรีแลนซ์เล่นช่องนู้นช่องนี้แล้วแบบละครเขาก็ดังอะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบเชื่อมโยงได้
กรีนเขาก็แบบออร่าขึ้นทุกวันทุกวันนะเนาะก็เลยตอบกรีน
ละคร
มาถึงปอค่ะตอบว่าราศี
เฮ้ยพี่กรีนเหมือนกันกรีน
อันนี้คือทำการบ้านมาก่อนหรือว่าลอกเขามาเพราะว่ามีรอยสัก
คุยกันเมื่อกี้นี้ครับพี่กรีนช่วงนี้มาแรงมากครับผมเพิ่งได้รางวัลทางการแสดงมาผมคิดว่าปีนี้พี่กรีนมาแรงมากแล้วก็เราจะเห็นแบบผลงานเด่นๆมาไม่ขาดสายครับ
มาถึงพี่ด้าค่ะ
ค่ะ
นี่เจ้าแม่เจ้าแม่ดูดวงเจ้าแม่มูทุกอย่างแต่ว่ามีน
มีน้องหวาย
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าอ่านดวงค่ะ
เขาบอกว่ายังไงมีนช่วงนี้
ไม่ไม่ก็ด้วยความที่อันนี้ประมวลอันนี้จะเหตุการณ์ทั่วไปก่อนดูจากจากการที่แบบสัมภาษณ์หมอดูหลายๆคนแล้วก็อ่านดวงในเน็ตทั้งหลายอะไรแบบนี้เขาบอกว่าปีนี้ราศีมีนจะดีมากๆเป็นปีที่แบบดีที่สุดอะไรอย่างนี้ก็เลยเลือกราศีมีนเลย
โอ้
แล้วพี่แซคตอบว่าราศี
ราศีสิงห์พี่กรีนเหมือนกัน
อันนี้เขียนตั้งแต่แรกๆเลยนะครับ
อ่า
ไม่มีใครว่าอะไร
ไม่มีใครว่าเลย
ร้อนตัว
บอกบอกเพื่ออะไรฮะ
ลักษณะเหมือนแบบครูจับได้ว่าลอกข้อสอบอ่ะ
คือพี่กรีนนะครับเขาเข้าวงการตั้งแต่เข้าวงการอ่ะคือกระแสแบบยังไม่ตกเลยอ่ะหยิบจับอะไรต้องเป็นเงินอยู่แล้ว
ไม่เหมือนเราเนาะเพิ่งเข้าก็ตกแล้วไม่ถึงสอง
เรื่องความมูคือต้อง
เวลาไปแข่งอะค่ะก็จะต้องใส่กางเกงในสีเดียวกันเสื้อในสีเดียวกันกินกาแฟต้องกินเวลาเดิมทุกวันถ่ายรูปลงก็ต้องถ่ายเหมือนเดิมเหมือนวันที่ชนะค่ะ
แม่ชอบมะขาม ฝักดก ได้ชิมสักข้อ คงหวาน ของ ไปนาน
ดูศึกสิบสองราศีแล้วลุกขึ้นสู้ต้องสุดตัวสุดกำลัง ร่วมเปิดศึกโดยลลิน Property นิสสันอเมร่าใหม่ น้ำปลาแท้ตราเด็กสมบูรณ์ เย็นเย็นเครื่องดื่มน้ำจับเลี้ยง
ราศีใดในช่วงนี้มือขึ้นจับอะไรก็รวยก่อนตอบว่าราศี ธนู
ธนู
สอนราม
จริงๆอ่ะอยากจะตอบแซกถ้าไม่มีเหตุการณ์เมื่อคืน
ครับทำไมเมื่อคืนมันเกิด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไง
มันทักยืมเงินผมครับเจ็ดร้อยพอดีก็เลยคิดว่ามันคงไม่มีหรอกช่วงนี้ เพราะว่าอย่างอย่างน้องสอนรามน้ำพุเนี่ยเป็นคน
น้ำเพชร
น้ำเพชรเนี่ยก็บอกว่าเขาเป็นคนที่มีแม่ยกแม่ยกโดยที่แบบว่า ทุกช่วงเวลาที่เขาเล่นลิเก ร้องเพลงเนี่ยจะมีแม่ยกเป็นทีมอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะร้องเพลงต่อร้องลิเกต่อหรือมาทำธุรกิจใดๆเนี่ยเขาจะมีคนที่คอย support ตามมาแน่นอนเพราะฉะนั้นการที่มีแม่ยกเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นต้นทุนที่ดีสำหรับเขาในการหยิบจับอะไรในช่วงนี้
มาดูสุดหล่อของเราแม็ก
ครับแล้วแม็กตอบว่าราศี
ราศีสิงห์
ก็ลอกๆเข้ามานี่แหละครับ
เออเพราะว่ามาครั้งแรกด้วย
เออยอมรับครับแต่แต่ก็ชอบฝีมือการแสดงของเขาแล้วคิดว่าแบบน่าจะ ใช่ครับ
เขาไม่มีแฟนนี่ชอบไหมคะ
เออตอบยากเลย ครับ
แล้วมีแฟนยังแม่มีแฟนยัง
ครับ
มีแล้ว มีแล้วสามสี่คน
โอ้แค่คนเดียว
คนเดียว อ้าว
มาถึงกัปตันกิฟต์ค่ะมาครั้งแรกด้วยอยากรู้ว่า คิดอะไรทำไมถึงตอบข้อนี้ตอบว่าราศี
ตัวเองค่ะ
ตัวเอง เพราะอะไรคะ
เป็นคนชอบดูดวงค่ะจะเช็คตลอดค่ะแต่จริงๆแล้วอ่ะเวลาดูดวงมันจะไม่มีไม่มีราศีเดียวที่ดี มันจะมีพฤกษ์ตุลมีแบบประมาณ สี่ถึงห้า ราศีที่ดีช่วงนี้อย่างเงี้ยค่ะดูจากตัวเองด้วยหลายๆอย่างที่ที่ไม่คิดว่าจะได้เราได้
พรีเซนเตอร์อย่างนี้ถูกไหม
ได้ ทุกทาง
เหรอ
อย่างเช่นแบบอาจ เรื่องความรักเรื่องงานการเงินอะไรเงี้ยเราเรารู้สึกว่าสำหรับเรา
ว่ามันมันค่อยๆมาค่อยๆมา
ใช่สำหรับเราคือปีนี้เป็นปีที่ได้ทุกอย่างเลยจริงๆ
โอ้เหรอ
ก็เลยรู้สึกว่า เลยรู้สึกว่าอาจจะเป็นปีที่ดีอะไรเงี้ย
มีคนบอกว่าพี่กิฟเนี่ยมูขั้นหนักเขาว่ามูขั้นหนักเนี่ยมันต้องยังไงอ่ะ
เวลาไปแข่งอะค่ะก็จะต้องให้น้องในทีมใส่กางเกงในสีสีเดียวกันเสื้อในสีเดียวกัน
คือเราต้องซื้อ
ต้องซื้อทุกคนต้องซื้อชุดชั้นในครบสีสีไม่ตรงก็เขียนที่เสื้อเอาเสื้อตัวนี้สีขาว
เอาจริงเหรออย่างนั้นเลยเหรอ
เขียนในเสื้อเพราะว่าเวลาไปแข่งอะค่ะเราเลือกสีแข่งไม่ได้อย่างเช่นประเทศไทยสีน้ำเงินอ่ารัสเซียสีขาวปรากฏว่าเราเปิดมาดูสีน้ำเงินกาลากินีเราก็ส่งเข้าไลน์กลุ่ม
เขียนค่ะ
ให้เขียนปลายเสื้อทุกคนว่าเสื้อตัวนี้สีขาวอย่างเงี้ย
ชอบ
ไม่ได้มีแค่สีเดียวนะคะพอแข่ง
พอแข่งจบมีทุกสีอยู่ข้างบน
ต้องขีดค่าแล้วก็เขียน
อ๋อมันต้องบวกกันสองอย่าง
ใช่ค่ะ
บวกความสามารถ
ไอ้ว่าอย่างนั้นมันคือแบบทางใจอะเนาะมันเหมือนแบบมาช่วยช่วย
เพื่อนต่างประเทศมาเราก็บังคับด้วยนะคะ
อ๋อเหรอ
เราซื้อตัวอเมริกามาเล่นแล้วเราก็บอกให้เขาเขียน
แล้วเขาว่าไง
เขาก็ทำหน้างงแล้วเขาก็บอกว่าเขียนทำไมแล้วบอกว่ามันเป็นความเชื่อของคนไทยเนี่ย
แล้วเขาเขียนเป็นภาษาอะไรอะอยากรู้
ตอนแรกเราก็บอกให้เขาเขียนแล้วเขาก็เขียนภาษาอังกฤษค่ะสักหน่อยหนึ่งเขาก็วิ่งมาหาเราแล้วก็บอกว่ายูช่วยเขียนภาษาไทยให้หน่อยได้ไหมเดี๋ยวพระเจ้ายูอะจะไม่เข้าใจ
มาถึงพี่หน่องค่ะแล้วพี่หน่องตอบว่าราศีตุลเริ่มจิตเองค่ะ
อันนี้คือไม่มีอะไรเลยค่ะอยากอยากรวยอยากอยากได้เอง
เอออยากเป็นคน
ก็เลย อยากให้เป็นตัวเอง
มือขึ้นอะไรอย่างนี้นะ
แต่ว่าเรื่องความมูคือต้องกิฟจะจัดการทุกอย่าง
เรามีขัดเขาไหมเขาบอกให้เราทำแบบนี้บอกว่าใส่ชุดชั้นในสีแดงเราบอกสีแดงไม่ไหว
คือมีบางวันแบบเธอไม่แห้งเพิ่งซักเมื่อวานไม่ได้เอาไดมานั่งเป่าต้องใส่
มันเคยมีทำแล้วแบบประสบความสำเร็จนะอย่างเราไปแข่งที่โคราชชิงแชมป์เอเชียที่คว้าแชมป์อะค่ะคือเราแพ้แบบยับเยินรอบแรกๆซึ่งไม่มีเปอร์เซ็นต์เข้าชิงน้อยมากเราก็เลยคุยกันว่าเราต้องเอาสายมูแล้วล่ะทีมอื่นเขาอาจจะทำมาอ่าเราก็คิดเราก็พาเพื่อนเลยว่ากินกาแฟต้องกินเวลาเดิมทุกวันถ่ายรูปลงก็ต้องถ่ายเหมือนเดิมเหมือนวันที่ชนะค่ะ
กินมันทำ
นี่นี่ที่ได้เป็นกัปตันเพราะว่าเรื่องดูดวงมาเนี่ย
ทางสมาคมวอลเลย์บอลเขาบอกว่าเออขอบคุณมากที่วางมือ แล้วทางสมาคมโหนแห่งประเทศไทยเชิญคุณเข้าไปแทนแล้วอ่ะมาถึงพี่แจ๊ค
แจ๊คตอบว่าราศี
ราศีกัน
น้องปอน
ตอนแรกผมจะตอบน้องคาริสาพอดีเขาเอาแจ็คเก็ตมาใส่ผมเลยไม่ตอบแล้ว
อ้าว
อ๋อไม่ถูกใจ
ไม่ถูกใจกับสิ่งนี้
ไม่ถูกใจ
ถ้าถอดจะตอบคุณ
ถ้าตอบจะตอบ
แล้วทำไมทำไมมันเลยไปที่ปอ
เขาบอกว่าเขาจะทำ Chef's Table อะไรเงี้ยเป็นเป็นเป็นกิจการใหม่ของเขาที่เขาแบบจะทำอะไรเงี้ย
เออคิดว่าเป็นปอ
เป็นปอครับ
โอเค
มาถึงกรีน
มีคนตอบ
กรีนเยอะมากเพราะว่าตอนนี้ทุกคนเห็นว่าแบบว่าออร่าพุ่งอาแต่กรีนตอบว่าราศีราศี
ราศีมีน
น้องหวายทำไมคะ
เออทำไม
หันขวาไปก็เจอเลยค่ะก็เลยตอบอีกส่วนหนึ่งก็คือแม่กินนะคะรู้จักกับแม่ของน้องแต่กินไม่ได้รู้จักกับน้องเป็นการส่วนตัวเลยแต่แม่ก็จะมาเล่าให้ฟังว่าแม่ไปบ้านคุณยายสปันแม่ไป
อ๋อเหรอคุณพ่อคุณแม่รู้จักกันเหรอ
แม่ก็จะไปเล่นแบบ
ไปเล่นนกกระจอกกันนะ
ใช่พี่ลิงกลับดึกมากกลับเที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นน้องอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
ไม่แต่ขอถามได้ไหมอ่ะ
อะไรอ่ะ
ตอนนี้มันเป็นข่าวอยู่ไง
เป็นข่าวอะไรอ่ะ
ว่าแบบเอ๊ะสรุปเลิกหรือไม่เลิกทะเลาะหรืองอนหรือยังคบกันอยู่อย่างเงี้ยถามให้หน่อยสิเราไม่อยากเผือกไงถามหน่อย
พูดดังมากเลยไอซ์ตอนนี้ตอนนี้คือสถานะของตัวเองเป็นยังไง
ก็เหมือนเดิมค่ะ
อ๋อยังดีกันอยู่
อ๋อดีกันอยู่
ที่มันเป็นข่าวอ่ะไม่มีใครงอนใครอะไรอย่างเงี้ยเพราะเรางานเยอะหรือเปล่า
ถ้ามันงอนก็ปล่อยให้มันงอนไป
อันนั้นแน่
สวยปะล่ะ
สวยอะเนาะ
เชิดเชิดเชิด
กรีนเนี่ยตั้งแต่เข้าวงการมาเขาสวยขึ้นสวย
เอาเหมือนที่ทุกคนบอกจริงนะ
ไปทำอะไรมาดีกว่า
คือทุกวันนี้กินก็ถ่ายละครนะสิ่งที่เราจะต้องเจอก็คือแดดทุกคนทำไมแบบกินยังดูแบบผิวไม่พังขออนุญาตถอดแมส
อาจจะเนี่ย
ดูดูดิ
เรื่องหน้าเด็กเหมือนเดิมแต่ว่าเรื่องความกระจ่างใสเรื่องแบบว่าออร่า
ผิวดูดีเออ
เปลี่ยน
กินจะค่อนข้างผิวคล้ำแล้วก็ผิวเหมือนแบบพังโดนแดดง่ายค่ะเพราะเราใช้กันแดดที่มันแบบมันไม่ได้ป้องกันจริงๆแล้วแล้วมันทำให้รู้สึกว่ามันเกิดริ้วรอยมันก็จะเกิดจุดดำๆเล็กๆเราก็เลยไปถามแม่แม่ก็ก็ไปทากันแดดสิแล้วก็แบบกันแดดที่เราได้มามันก็ไม่ตอบโจทย์อะจนกินมาเจอตัวนี้ค่ะเป็นกันแดดซีโร่ค่ะ
อภิษก็ใช้
ใช่ไหมยายก็ใช้ใช่ไหม
ทำไมถึงมาจบที่เซียโร่
ตัวนี้เขาจะคุมมันไม่เหนียวเหนอะหนะข้อที่สองคือเขากันน้ำกันเหงื่อตัวนี้คือไม่ทำให้เราหน้าเยิ้มเขายังมี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกกันแสง ยู วี เอ ยู วี บี เอ่อ blue light ที่เป็นพวกแบบหน้าจอมือถือแสงไฟแสงประดิษฐ์ต่างๆยังกันพวกมลภาวะ พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยเป็นเนื้อ shield ทาปุ๊บออกแดดได้เลยมันจะ tone up ขึ้นมาหนึ่งระดับ
เห็นป่าวว่าขาวขึ้นหนึ่ง step
มันเหมือนมันปรับสภาพผิวหน้าเราปรับได้กับทุกสภาพผิวที่สำคัญก็คือมันไม่ระคายเคืองอะค่ะเพราะมันมีการทดสอบมาแล้วจริงตัวส่วนผสมของเขาเนี่ยมันไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีพาราเบนคือใช้ได้กับทุกคนทุกสภาพผิวจริงๆประเทศไทยเราคือค่อนข้างจะร้อนใช่ไหมคะ
นี่
เห็นไหมว่าน้ำที่ออกมามันไม่ใช่สีขาวแล้วคือมันซึมเข้าผิวไปแล้วเนี่ยเห็นไหม
แต่ว่าทิชชู่ไม่มีรอยนั่นหมายความว่ามันยังกันแดดได้อยู่จริงๆ
ถ้าคุณผู้ชมสนใจต้องทำยังไงคะ
คือของมันดีอะเพราะฉะนั้นมันก็จะมาพร้อมกับโปรปังๆเป็นกันแดดแล้วก็ได้เครื่องใช้ไฟฟ้าด้วย
เฮ้ย
ถ้าเกิดสนใจนะคะก็คือสั่งซื้อทางไลน์ได้เลยนะคะ แอท ซีโร่ นะคะ แอท ซี ไอ อี แอล โอ นะคะหรือว่าโทรเลยนะคะที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ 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 นะคะหรือว่าสแกน คิว อาร์ code ข้างหน้าก็ได้ค่ะย้ำอีกครั้งนะว่าโปรปังนี้มันแบบมีจำนวนจำกัดมากๆทุกคน add ไลน์นะคะที่ แอท ซี ไอ อี แอล โอ นะคะหรือ แอท ซีโร่ นะคะหรือว่าโทรที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ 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 ค่ะหรือว่าสแกนที่หน้าจอตอนนี้ได้เลยค่ะโปรปังหรือว่าโปรปังโปรดีมากนะคะก็คือครีมกันแดดแถมเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ
อ้าวก็ไปติดตามกันนะครับผม
อาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้มือขึ้นจับอะไรก็รวยคือราศี
ราศี
ราศีธนู ราศี ราศีกุมครับ
ราศีที่ในช่วงนี้มือขึ้นจับอะไรก็รวยได้แก่ชาวราศีกุมดวงชะตาเริ่มดีตั้งแต่ สามสิบมีนาที่ผ่านมาคุณต้องรู้เอาไว้จำไว้ให้ดีนะครับช่วงนี้ สิบเจ็ดพฤษภาคมถึงยี่สิบหกมิถุนายนดาวอังคารโคจรเข้าสู่ราศีมีนในเรือนการเงิน แล้วไปจ้าเอ๋กับดาวพฤษฎีซึ่งเป็นดาวฐานเรือนการเงินเป็นคู่สมพล ส่งผลหนุนเนื่องให้ หยิบจับอะไร ก็รวยชัดเจนครับแปลว่าชาวลัคนาราศีกุมต้องสุดตัวสุดกำลังดูศึกสิบสองราศีแล้วลุกขึ้นสู้อย่าบ่นว่าเหนื่อยนะครับรับรองว่าคุณจะมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จแน่ๆ เด่นชัดคือไม่ใช่แค่มือขึ้นนะ มันสามารถได้เงินด้วยเขาเรียกมือจับเงิน และไม่ใช่มือจับเงินเท่านั้น ยิ่งขยันยิ่งรวย และประเด็นสำคัญอาจจะมีโชคลาภจากการเสี่ยงด้วย ดาวพฤษฎีซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินโคจรในเรือนการเงินเด่นที่สุดในรอบสิบสองปีตั้งแต่วันที่แปดเมษายนที่ผ่านมาไปหนึ่งปีนะ และเห็นไหมครับมันเกิดการทับซ้อนได้เป็นคู่สมพลระหว่างสิบเจ็ดพฤษภาถึงยี่สิบหกมิถุนายนยิ่งโดดเด่นเพราะฉะนั้นพฤษฎีคือเลขห้าดาวอังคารที่ไปทับคือเลขสามเป็นคู่สมพลเป็นตัวเลขโชคลาภของคุณด้วยเอาละครับก็ขอให้มีความหวังกำลังใจ ต่อสู้สุดตัวสุดกำลังสุดชีวิตและคุณจะประสบความสำเร็จครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้ จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่า ราศีที่ในช่วงนี้มือขึ้นจับอะไรก็รวยได้แก่ชาวราศีกุมฟันธงครับ
ต้องทำงานด้วยนะครับผมส่วนมากทำกิจกรรมแล้วก็เล่นละคร
ช่วงนี้ปังมากเอาจริงๆละครเยอะมากแล้วดังมากด้วย
ตอนนี้มีกี่เรื่อง โอ้สี่ห้าเรื่อง
หกสองค่ะสองค่ะ
สองเรื่อง นับทำอะไรล่ะครับผมไอ้บ้า
ว่าแต่ดังไง
นับว่าออกกี่ฉากไง
อ๋อพี่ว่าพักหลังไปเล่นร้ายใช่ไหมเล่นร้ายพี่ว่าเล่นร้ายเข้าเพราะว่ามันมาจากส่วนลึกไง
inner inner มันดี
เป็นด้านที่เข้าใจ
คือไอ้ว่าตอนนี้น้องแบบว่าสวยเต็มที่เพราะออกกำลังกายด้วยดูแลตัวเองด้วยแล้วก็ใช้ชีวิตมีความสุขด้วย
แต่จะอยากสวยกว่านี้หนูต้องใช้ครีมกันแดดตามพี่กรีนแล้วเนี่ย
สมมติมี product หนึ่ง
อ่ะหนูอาจจะแบบถึกแล้วเป็นแบบ
นี่ไงมาทุ่มเททุ่มเทลูกค้ากลับบ้านไปแล้ว
ลูกค้า
ลูกค้ากลับบ้านไปแล้ว
ลูกค้าบอกว่าลูกค้าไปนั่งกินปลาทูกับน้ำพริกดีกว่าเอออีกอันหนึ่งที่เห็นทำเห็นเล่นโยคะถึงจะเป็นคุณครูเลยป่ะ
ไม่เป็นหรอกค่ะหนูแค่ทำ talent อะไรที่มันจะดึงดึงดูดเพศตรงข้าม
โอ้ยสุดยอดอันนี้
โอเค
เฮ้ย headstand ด้วยอ่ะ
ชอบไหมเวลา ถ้าสาวๆทำแบบนี้แฟนเราทำแบบนี้เราชอบ
แซกว่าไงพี่แซก
เสยเลยครับผมเสยเลยครับผม
อ๋อเสยมาภาษาอีสานหมายถึงว่าอยู่เฉยๆเขาทำ
เฉยๆล่ะเฉยๆอ๋อโอเคโอเค
พี่ลิงแต่หนูเชื่อเรื่องอาจารย์ลักษณ์นะ
ว่ายังไงว่า
เพราะว่าตอนที่หนูดูดวงว่าจะทำบ้านนะคะ หนูอยากทำตั้งแต่ต้นปีเขาบอกว่าให้ทำเดือนพฤษภาเพราะว่าแบบ ตั้งแต่สิ้นปีที่เราจนมาถึงต้นปีอะคือแบบเหมือนเจอปัญหาเยอะคุณพ่อป่วยโน่นนี่นั่นคือหมอดูบอกว่ายี่สิบสี่จะแบบเบญจเพสแล้วก็หนูเป็นปีชงด้วยปีเสือแต่เขาบอกว่าหลังวันเกิดไปแล้วอะจะดีพออาจารย์ลักษณ์พูดแบบว่าเดือนพฤษภาอะไรเงี้ยก็ยิ่งแบบเออแบบ
ใช่เลย
ใช่ก็ลืมคิดถึงตัว
โอเคมาทำธุรกงธุรกิจอะไรไหมช่วงนี้
ที่ Factory and More ค่ะ
อ๋ออันนี้ไงที่แบบว่า
พูดได้ดิพูดเลย
ร้านที่แบบเอาสัตว์หมาอะไรเข้าไปวิ่งเล่น
ใช่
ใช่เขาเนี่ยไม่ได้แค่ให้หมา
สัตว์อะไรก็ได้
อ๋อเหรอ
สัตว์อะไรก็ได้เลย
ใช่
ที่คุณยังพออุ้มหรือจับไหวอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
อ้าวมามอบกันนะครับ เอ ไอ เอส มอบซิมเบอร์มงคล เอ ไอ เอส Lucky Number คัดสรรโดยตัวจริงด้านศาสตร์เบอร์มงคลมาเพื่อรายการศึก สิบสอง ราศีเท่านั้นมอบให้น้องคาริสาด้วยครับ
ต้องลองใช้นะคะจะหยิบจับอะไรเนี่ยก็รวยอย่างที่ดวงเขาว่าไว้
โอเค มาดูวันนี้ใครตอบถูกมาข้อนี้
ไม่มีคนตอบถูกเลย
โอเค
มีคนเกือบตอบถูก
ใครอะ
แจ็คไง
พี่เบิ้ล
เขาตอบหนูหนูหันไปบอกเขาว่าไม่ต้องตอบหนูหรอกลบลบไปตอบเทปอื่น
เลยซวยเลย
จริงๆผมเห็น
เขาเขียนชื่อหนูชื่อแรก
ผมเห็นว่าโงเ่เฮงน้องคือผมว่ายังไงราคีนี่ต้องเป็น
ราศี
ข้อนี้ไม่มีคนตอบถูกแต่ไม่รู้ว่าข้อหน้าจะเป็นยังไง
อ่ะไม่รู้ดีหรือร้ายสักครู่ครับ
ค่ะก็ขออวยพรนะคะให้ชาวราศีกุมนะคะรวมถึงทุกราศีเลยนะคะปีนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาค่ะ
ราศีใดในช่วงนี้ระวังเงินหดงานหาย
ตั้งแต่เดือนนี้ไปถึงอีกสามเดือนข้างหน้างานเต็มทุกวันไม่มีวันพัก
เฮ้ยจริงป่ะ
ในช่วงนี้งานเยอะก็จริงแต่มันสามารถหายได้ถ้าเกิดว่าเราเกิดความประมาท
เขาบอกให้ระวังพวก call center
โดนไหมโดนหลอกไหม
มากมีช่วงหนึ่งอ่ะวันละ สามสี่ สาย
เฮ้ย
ลูกค้าขออยากให้เสิร์ฟแซงว่ากุ้ง
ทั้งสิบสองคนไปจับธง
หนึ่งสองสาม